ลด 10 กิโลง่ายๆ พุงหายไวมาก เผาไขมัน ลดความดัน คุมน้ำตาลในเลือดดีสุดๆ เพียงแค่ท่านทำ 5 อย่างนี้ทุกเช้า โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ลด 10 กิโลง่ายๆ พุงหายไวมาก เผาไขมัน ลดความดัน คุมน้ำตาลในเลือดดีสุดๆ เพียงแค่ท่านทำ 5 อย่างนี้ทุกเช้า แล้วผมบอกเลยว่าง่ายแบบสุดๆครับ มีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งครับ โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ ลด 10 กิโลง่ายๆ พุงลงไวแบบสุดๆนะครับ แถมยังช่วยเผาไขมัน ลดความดัน ควบคุมน้ำตาลในเลือด โอ้โห ดีสุดๆ โคตรเวอร์วังอลังแตกนะครับ เพียงแค่ท่านทำ 5 อย่างนี้ทุกเช้า ไป มาดูกันว่ามันจะ ง่ายแค่ไหน ผมบอกเลยว่าง่ายโคตรๆใช้คำนี้นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะ ใครอยากได้แบบนี้พิมพ์ 999 มาหน่อย นี่ก็คือเพื่อนๆของเรานะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม Ketogenic VIP Club แล้วก็ Metabolic Flexibility ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วเขาก็รู้เคล็ดลับ 5 ข้อนี้แหละที่ผมกำลังจะบอกไป รวมทั้งกับการปฏิบัติตัวในการทานอาหารที่ได้เรียนอย่างลึกซึ้งรู้จริงนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ลดไป 7-8 โล เอวหายไป 7-8 นิ้วนะครับ หน้าใสหน้าเด้ง ก็ลำบากอย่างเดียว ต้องเสียตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ แค่นั้นแหละนะครับ 10 กิโลง่ายๆ พุงหายไวมาก แค่ทำ 5 สิ่งนี้ทุกเช้า ข้อแรกตื่นนอนตรงเวลาทุกวัน อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะการตื่นนอนตรงเวลาทุกวันจะเป็นการปรับนาฬิกาชีวิต ทำให้ฮอร์โมนของท่านหลั่งปกติ ฮอร์โมนหิว ฮอร์โมนอิ่ม หลั่งมาถูกต้องถูกเวลา เวลาท่านควบคุมน้ำหนักท่านจะไม่หิว ท่านสามารถทำ intermittent fasting ได้อย่างยอดเยี่ยม growth hormone ท่านจะหลั่งตรงเวลาในช่วง 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง จะทำให้ท่านมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ฮอร์โมนเครียดท่านจะหลั่งมาตอนที่ท่านเครียดเท่านั้น ตอนที่ท่านเฉยๆมันจะไม่หลั่ง แต่คนปกติถ้านอนไม่ดีมันหลั่งทั้งวัน มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราหยุดชะงักนั่นเอง เพราะฉะนั้นตื่นนอนตรงเวลาทุกวันเพื่อให้ระบบเผาผลาญของท่านตื่นมาพร้อมกับตัวท่านนั่นเอง ข้อที่2นะครับ ดื่มน้ำ 300 ซีซี ทันทีหลังตื่นนอนนะครับ ผมจะวางน้ำไว้ที่หัวนอนเสมอนะครับ เพราะว่าตื่นมาปุ๊บจะได้ดื่มได้เลย ถ้าท่านวางไว้ ข้างนอกห้องนอน ท่านก็ไม่ได้ดื่มสักทีนะครับ ทำอะไรให้ชีวิตมันง่ายๆนะครับ คือมาถึงปุ๊บดื่มอุณหภูมิห้องอ่ะ ไม่ต้องเย็นไม่ต้องร้อนไม่ต้องอุ่นไม่ต้องแรงสิ้นอ่ะนะครับ ตื่นมาปุ๊บดื่มเลย 300 ซีซี เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเหมือนเติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันให้ร่างกายบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยตื่นได้แล้วนะครับ ร่างกายของเราก็จะรับน้ำเข้าไป แล้วน้ำของเราเนี่ยก็จะวิ่งไปตามอวัยวะต่างๆ เพื่อให้อวัยวะต่างๆ นั้นทำงานได้อย่างเหมาะสม ทำให้ไตของเราขับของเสียออก ทำให้ตับทำงานได้ดี ทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดี ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็แก้ไขภาวะขาดน้ำตลอด 8 ชั่วโมงที่เรานอนมานั่นเองนะครับ ทำให้ท่านเริ่มวันด้วยระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ดื่มกาแฟดำหรือชาร้อน 1 แก้วตอนเช้า กาแฟดำหรือชาร้อน 1 แก้วตอนเช้า ไม่เติมนม ไม่เติมน้ำตาล ไม่ 3 in 1 ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ พวกนี้ครับ มีทั้งตัวคาเฟอีน มีทั้งตัวคาเทชิน มีทั้งสารต่างๆ อะไรมากมายนะครับ ซึ่งจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญของท่าน และไม่หลุดการทำ intermittent fasting ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ดีมากๆเลย ผมแนะนำให้ดื่มทุกๆเช้านะครับ และกลิ่นของกาแฟและชาร้อนเนี่ยจะทำให้เช้าทุกเช้าของท่านเป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คือการเล่น weight training ขณะท้องว่าง หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบ weight อาจจะมีสลับการทำ High Intensity Interval Training หรือที่เรียกว่า HIIT นั่นเองนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อ Weight Training เป็นสิ่งที่เหมาะที่สุด และถ้าท่านทำตอนท้องว่างนะครับ ผลการเผาไขมันจะได้เป็น 2 เท่าขณะทำตอนที่ท่านทานอาหารเข้ามาแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ท้องว่างเนี่ย ร่างกายที่ได้รับการออกกำลังกายจะเผาไขมันรอบเอวที่ตับที่หลอดเลือด ส่วนที่เผายากๆทิ้งไป แต่ถ้าท่านทานอาหารเข้ามาก่อน เขาจะเผาอาหารก่อนนั่นเองครับ และถ้าให้ดีผมแนะนำให้ออกไปโดนแดดด้วยสัก 15 นาที เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายนะครับทุกๆส่วนเนี่ยนะครับ ตื่นตัวและเร่งระบบเผาผลาญได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ และสุดท้ายครับข้อที่ 5 ของเราครับ รวบมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ ที่เรียกว่า brunch นั่นเองนะครับ อย่างผมก็ทานมาหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเอามื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันนะครับ ไปทานช่วง 10 โมงถึง 11 โมง แล้วก็มื้อเย็นช่วง 6 โมงเย็น อย่างนี้เรียกว่าการทำ intermittent fasting 16/8 นั่นเองครับ ก็ถือว่าดีต่อสุขภาพมากๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไปครับ และเหมาะสมสำหรับการที่จะควบคุมและลดน้ำหนักไม่ให้กลับไปอ้วนอีกตลอดไป และทำให้ท่านสุขภาพดีตลอดชีวิตนั่นเองครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อง่ายๆนะครับ ที่แนะนำให้ท่านทำตอนเช้า เพื่อจะลดแบบผมว่า 10 กิโลเนี่ยแบบกระจอกกระจอกเลยอะบอกงี้เลยแล้วพุงหายไวมากโรคเรื้อรังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันจะดีขึ้นแบบสุดๆ นั่นเองนะครับ โอเคครับ และถ้าเกิดใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ขอให้สวยหล่อเฮงๆ ปังๆ ชีวิตยอดเยี่ยมสุขภาพดีงามทุกๆ คนนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องของ Class Healthy Keto Metabolic Flexibility ปรับระบบเผาผลาญนะครับ Perfect Sleep Master Class นะครับ นอนหลับให้ยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียว หรือ Immunity Booster Master Class นะครับ เร่งนะครับ ภูมิคุ้มกันแบบจากธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ยา หรือจะเป็นนะครับลดน้ำตาลในเลือดคุมเบาหวานนะครับ โดยไม่ต้องใช้ยานะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์สนใจหรือแอดไลน์ไปที่ @drtopstore ได้เลยแน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย